ตัวเลขคนอื่นเคลื่อนเลยวุ่นวายเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
รู้จักขุนแผนนะขุนแผนแสนสถานคืออยากจะรู้ว่ากระบวนการในการบริหารของขุนแผนสมัยนู้นน่ะจริงๆเป็นแค่เป็นเรื่องนะฮะ
ครับ
ทำยังไงแต่ปัจจุบันนี้มีขุนแผนเนี่ยหลายต่อหลายคนฮะรอบนี้เนี่ยขุนแผนเมียสี่คนฮะบริหารจัดการเนี่ยวุ่นวายเหลือเกินสุดท้ายแล้วเมียโบกกะโหลกเป็นการสั่งสอนขุนแผนฮะ
มันเป็นเหมือนแบบ
เขาใส่เป็นชุดเลยนะ
เป็นผ้าหม้อห้อมสบายๆคล้ายๆทรงอย่างนั้นเนาะ
เสื้อกางเกงเข้าชุดกัน
มันเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนชุดที่เราไปนวดอะ ผ้าอย่างนั้นอะ
อ๋อ
แต่สีมันจี๊ดมากนะ
เออ
จี๊ดจ๊าดสว่างตามากส่วนเสื้อเหลืองเนี่ยพี่คือพี่นิรันดร์
เอาไหม เออ
พี่นิรันดร์หงทองพี่นิรันดร์ผมว่าเป็นคนโพสต์คลิปนี้เองคือไม่ได้ตั้งใจว่าโพสต์คลิปแล้วคนจะดูเป็นล้านๆขนาดนี้ตั้งใจจะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยเจรจาไปไปมามันกลายเป็นเรื่องร้อนแรงฮะแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่อยากจะบอกไว้ว่าเฮ้ยออฟออฟเพื่อนรักเองเนี่ยไม่ควรทำงานร้านอาหารหรอกเองควรจะเป็นพนักงานการรถไฟ
เออ
สับให้ดี
สับราง
สับรางเก่ง
สับรางมากกว่านะครับข่าวนี้
เออ
อืม
ก็มีคนชมมากมายมหาศาลเหลือเกินนะครับเรื่องวุ่นๆขุนแผนสองพันยี่สิบสองฮะ
โอ้ไม่น่าด
โอ้ดีจังเลยอ่ะ
ิ ฉันเห็นคุณให้เวลากับเรื่องนี้นานนานตั้งใจฟังเทคนิคเคล็ดลับพี่เขาใช่ไหม
ทีมงานเขาบอกว่าข่าวนี้มันสุดจริงๆ
หลายคนอยาก
อยากรู้
อ๋อ
รู้ไง พี่เขามีดีอะไรเงิน
เคล็ดลับมหาเสน่ห์
เงินก็ไม่ support แต่ว่าสาวๆลุมล้อม
ดิฉัน ดิฉันว่าดิฉันเห็นละเขามีดีอะไร
อะไรฮะ
หนวดงาม
อ๋อเหรอ
เออจริง
มันอาจจะเวลาแบบจุกจิกจุกจิกจักจีอะไรอย่างงี้เปล่า
เออ
อืม
เออ
<laughs> ดีไม่เลี่ยมทองมาด้วยนะเออ
เออเรื่องของความรักอะมันว่ากันไม่ได้หรอกคุณผู้ชมแล้วไม่ใช่ว่าพอดูข่าวนี้นะนั่นช่างภาพโปรดิวเซอร์รวมถึงคุณจะเอากลับไปใช้ที่บ้านน่ะไม่ได้นะ
เบอร์เดียวนะพวกเรา
เขา
อย่า
เออ
ปิดท้ายไว้แล้วยังไงคนเดียวดีที่สุด
มายุ่ง ถูก
หรือ
อืม
ชีวิตจะได้ไม่วุ่นวาย
หรือถ้าจะมีหลายคนตกลงกันให้ดีก่อนนะคะ
อืม อ่ะ ชวนดูความมักง่ายกันเลยนะครับ คุณผู้ชมฮะ กลุ่มนักปั่นปั่นจักรยานปั่นกันมาอยู่ดีๆ เจอมอเตอร์ไซค์มักง่ายขี่ย้อนสอนชนระเนระนาดเลยครับ
นี่คือการประชุมครั้งยิ่งใหญ่ที่จะสร้างประโยชน์ให้คนนับล้าน เปิดโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับคนทุกกลุ่ม เชื่อมโยงการเดินทางหลังโควิด สิบเก้า ที่สะดวกและปลอดภัย สร้างเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืน ครอบคลุม และสมดุล มาร่วมกันภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าภาพ สัปดาห์การประชุมผู้นำ เอเปก สองพันยี่สิบสอง ของประเทศไทย สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่กรุงเทพ
นี่ปลาการ์ตูน อยากเห็นบ้างอะช่วยให้เพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟร์โมสต์โอเมก้าสามหกเก้าโกวันพลัสมี ดี เอช เอ ยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน
อ่าทำแว่น วี อาร์ เพื่อน เห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟร์โมสต์โอเมก้าสามหกเก้าโก
ของแต่ละอย่างมันดีต่อใจนะ ไม่ใจเขาก็ใจเรา
แล้วก็หุ่นเราด้วย วันนี้คุณเพิ่มเรื่องราวใหม่ๆให้ตัวเองแล้วหรือยัง
ยาสีฟันเทพไทยแจกโชคทองเขาจัดหนักจัดเต็มเลยนะพี่แท่ง
ใช่เลยกันนี่โอกาสดีเลยนะใครที่ยังไม่เคยใช้เทพไทยได้ทั้งลองใช้ได้ทั้งลุ้นโชคทอง
ใช้นิดเดียวปากสะอาด
แถมยังได้ลุ้นโชคทองอีกวันนี้ถึงสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดเทพไทยแจกทองรวมมูลค่า สิบหกล้านแปดแสนบาทลุ้นหนึ่งล้านบาทหนึ่งรางวัลและ หนึ่งหมื่น บาทยี่สิบรางวัลทุกสัปดาห์เพียงเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรในกล่องเทพไทยส่งตู้ปนสิบรังสิตปทุมธานีหนึ่งสองหนึ่งสามศูนย์หรือใส่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าวันนี้ถึงสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่เลย นมเปรี้ยวดัชมิลมีวิตามินดีที่มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
นมเปรี้ยวดัชมิลประโยชน์ดีๆให้คุณทุกวัน
ติดหลังคาโซล่ากับ เอส ซี จี ดูแลทุกขั้นตอนแบบ One Stop Service ให้คุณมากกว่าความคุ้มทั้งกลางวันและกลางคืนใช้งานง่ายมั่นใจไม่ต้องเจาะหลังคารับประกัน ยี่สิบห้า ปี เอส ซี จี Solar Roof Solutions
สนับสนุนโดยใหม่คอนเน่รสสาหร่าย สัมผัสรสชาติของน้ำผลไม้เข้มข้นน้ำผลไม้เข้มข้นติ่งฟง
อีกสี่นาทีจะแปดโมงแล้วนะคะคุณผู้ชมดูเรื่องความมักง่ายบนท้องถนนกันหน่อยอย่าเอาแต่สะดวกส่วนตัวเพราะว่ามันอาจจะไม่มีโอกาสได้สะดวกในครั้งต่อไปอีกนะคะครั้งนี้รถมอเตอร์ไซค์เขากำลังจะออกมาจากซอยเขาตั้งใจว่าออกจากซอยปุ๊บจะพุ่งไปกลับรถเลยแล้วก็ตัดหน้ารถคันที่เขาขับมาทางตรงปรากฏว่าระหว่างนั้นมีรถกระบะตีตู้ทึบเขามาพอดียับทั้งคู่เลยค่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ย รถชน